ครับ สวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ มีอาการสับสนเกี่ยวกับอาการแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องซักผ้า LG นะครับ อาการเหมือนกันแต่มันแตกต่างกันปกติ ตอนนั้นผมเคยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับว่า <coughs> อาการแบบนั้นแต่ว่ามีคนถามมาอยู่นะครับ <coughs> มีพี่น้องถามมาว่า <coughs> มันมาจากตัวไหน ทั้งที่มันไม่ยากเลยนะครับสำหรับ LG นะครับเนี่ยครับ สำหรับ <coughs> เครื่องซักผ้า LG นะครับ ระบบรุ่นเก่าๆนี่ยิ่งง่ายมากเลยนะครับ เรา <coughs> จะทำยังไงก็ได้ เพราะว่าเรารู้วิธีระบบของมันแล้วนะครับ มีไม่ยาก แต่ก็มีพี่น้องหลายท่านถามมาว่า มันมาจากตัวไหนนะครับ ทั้งที่มันง่ายมากมากนิดเดียวนะครับ อันนี้ผมก็เราไม่ว่ากันนะครับไหนๆเราก็ได้มาแนะนำกันเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วนะครับ ผมก็จะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า อาการแบบนี้มันมาจากตัวไหนยังไงนะครับ ปกติ ถ้าเรากด power จากนั้นเรากด start นะครับ มันไม่ทำงานนะครับ มันจะร้อง อันนี้ได้มาซ่อมนะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะครับ เรากด power กด start ปุ๊บมันร้อง อันนี้มาจาก pressure วัดระดับน้ำตรงนู้นเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ pressure วัดระดับน้ำตรงนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ และอาการเดียวกันนะครับ เสียงที่มันร้องติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกมันก็จะมาจาก แม่เหล็กฝาหน้านี่นะครับ แต่รุ่นนี้เขาไม่มีหน้าจอแสดงผลว่า <coughs> ขึ้นโค้ดออกมาแบบไหนนะครับ มันเลยเราเลยสับสนนะครับว่าอ้าว เสียงแบบนี้มันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ <coughs> ทีนี้ก็ พี่น้องมือใหม่ที่ใหม่จริง ๆ ก็จะไม่เข้าใจเลยนะครับทีนี้มันมีวิธีสังเกตอยู่ <coughs> สองอย่างเท่านั้นเองนะครับสำหรับ เครื่องซักผ้า LG รุ่นเก่าๆเลยนะครับรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ ไม่มีจอแสดงผล ถ้ารุ่นใหม่มาหรือรุ่นใหญ่มาหน่อย เขาก็จะมีจอแสดงผลอยู่หน้าเนี่ยครับ ถ้าอาการของ ตัวหน้าเนี่ยครับแม่เหล็กหายมันก็จะขึ้น DE นะครับ แต่ถ้าเป็น pressure วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้น PE นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นเล็กเนี่ยแบบนี้นะครับ ไม่มีจอแสดงผล มันจะร้องสถานเดียวนะครับ ทีนี้ให้เรามาสังเกตดูอาการร้องของมันนะครับ ถ้าการร้องของมันแบบนี้นะครับ เรากดซัก จากนั้นมาเราก็มากดสตาร์ท อาการเริ่มแรกแบบนี้นะครับ มันมาจากตัวโน้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ มาจาก pressure วัดระดับน้ำตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ไม่ทำงานทำงานไม่ได้ <coughs> เครื่องจะทำงานไม่ได้เลย เนื่องจากว่า <coughs> ระบบ pressure วัดระดับน้ำไม่สามารถที่จะทำงานได้ นะครับ ทีนี้ <coughs> เราต้องมาดูสาเหตุของมันนะครับ <coughs> สาเหตุของ pressure วัดระดับน้ำไม่ทำงาน 1. แจ็คเสียบของมันสกปรกนะครับ 2. มันเสียเองนะครับ 3. อาจจะมีหนูกัดสายไฟมันขาดประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับ <coughs> ถ้าอาการเริ่มแรกของ อาการแบบนี้นะครับ ไม่มีจอแสดงผล ถ้ามันร้องตั้งแต่แรกขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเริ่มแรกมันร้องเลยนะครับสำหรับจอแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> เข้าไปตรวจสอบดู1 pressure นะครับ เบื้องต้นต้องดูว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่า 2 แจ็คเสียบมัน <coughs> เป็นขี้เกลือหรือเปล่า 3 pressure เสียหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ <coughs> อันนี้คืออาการของ pressure ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วเครื่องซักผ้า LG นะครับ มันจะมีแม่เหล็กอยู่ติดฝาตรงนี้นะครับ ถ้าแม่เหล็กตัวนี้หาย แม่เหล็กตัวนี้หายนะครับ มันไม่สัมผัสกับ reed switch ด้านใน มันก็จะออกอาการร้องมาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่า pressure วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับ <coughs> ถ้ามันไม่ทำงาน มันจะร้องติ๊ต๊อดติ๊ต๊อดตั้งแต่แรกเลยนะครับ แบบนี้เอาอีกทีนะครับ <coughs> ถ้าแบบนี้มาจากตัวนี้นะครับ มาจากตัวนี้เลยนะครับ มาจากตัวนี้ไม่ได้หมายความว่ามันเสียนะครับ เช็คดูสายไฟขาด เช็คเสียบมันสกปรก แล้วก็เช็คว่าไอ้ตัวนี้เสียหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ อาการแบบนี้ <coughs> ถ้าเป็นอาการของฝาตัวนี้นะครับแม่เหล็กหาย ถ้าตัวแม่เหล็กหายมันจะต่างกัน <coughs> แม่เหล็กหาย ถ้าเรากด power กด start ปุ๊บ มันปล่อยน้ำเข้าถังได้อยู่นะครับ จากนั้นมาหลังจากที่มัน ตัดน้ำแล้วนะครับ มันตัดน้ำแล้ว แทนที่มันจะซัก <coughs> มันจะหมุนได้ประมาณ <coughs> 2-3 รอบ จากนั้นมันก็จะขึ้น มันก็จะร้องติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะปั่นหมาด พอเราปั่นหมาดนะครับ กดปั่นหมาดนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ไปไม่ได้เห็นไหมครับ มันก็จะร้องทันทีเลย เห็นไหมครับ ปั่นหมาดก็ไม่ได้นะครับ <coughs> อันนี้มาจากตัว pressure วัดระดับน้ำนะครับทีนี้ <coughs> เราต้องมาตรวจสอบดูว่า pressure วัดระดับน้ำเสียหรือเปล่า เป็นยังไงนะครับผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้าไปดูนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> สองอาการนี้มันจะแตกต่างกันอย่างที่ผมได้อธิบายไปว่า ถ้ามาจาก pressure วัดระดับน้ำตัวนี้ปุ๊บมันจะ ไม่ทำงานตั้งแต่แรกเลยนะครับ ถ้าเป็นแม่เหล็กหาย มันก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งคือว่ามันจะปล่อยน้ำเข้าถังได้อยู่นะครับ แต่มันซักไม่ได้เนื่องจากว่า เซ็นเซอร์ไม่เสถียรมันได้ทำงานไม่ได้ แต่ pressure ยังดีอยู่ แต่มีพี่น้องถามว่า <coughs> อาการแบบนี้มันมาจากตัวไหน บางครั้งอาการอีกแบบหนึ่ง <coughs> พี่น้องบางท่านไปเปลี่ยน pressure มันไม่ใช่นะครับ แสดงว่า <coughs> ยังไม่เข้าใจว่าระบบมันเป็นแบบไหนนะครับทีนี้ <coughs> ผมมีตัวนี้มานี่ครับวางตรงนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้ของ LG เหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นคนละรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเสียบดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่าเบื้องต้น <coughs> เรามาดูไอ้ตัวเก่าของมันนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็ร้องแล้วครับ <coughs> คือไม่ทำงาน ไม่สามารถปล่อยน้ำเข้าถังได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าใส่นะครับเนี่ยครับ มันเป็นคนละรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่มันใส่กันได้ ไอ้ขอบตัวนี้จะเป็นสีฟ้าฟ้าไอ้ตัวนั้นจะเป็นสีขาวขาว <coughs> เราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับบางครั้ง <coughs> บางครั้งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก่อนนะครับ <coughs> ให้พี่น้องดูก่อนนะครับว่าไอ้ตัวนั้นนะครับแจ็คมันขาแจ็คขาเสียบของมันนะครับ มันสกปรกขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับแบบนี้แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะออกสีเขียวๆออกมาเลยนะครับเนี่ยครับ สัญญาณไม่ผ่านแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ ดูขาของมันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันโดนความชื้นมานานขาของมันเนี่ยครับขาแจ็คเสียบ pressure เนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่น่าเสียนะครับ มันไม่น่าเสีย แต่ว่า <coughs> ขาแจ็คเสียบของมันนะครับ มันเป็นขี้เกลือสะสมเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่สะอาดเหมือนแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น ขี้เกลือเขียวๆออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยผมถอดออกมา สัญญาณเลยไม่ผ่าน <coughs> มันทำให้ <coughs> ออกอาการแบบนี้ได้นะครับทีนี้ <coughs> ผมจะเอาตัวนี้เข้าเสียบนะครับ ดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เอาห้อยไว้แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปกดดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันประมวลผลได้เลยนะครับฝาก็หลุดหมด <laughs> เก่ามาก มันประมวลผลได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ทีนี้มัน โซลินอยด์ดูดน้ำเข้าถังเลยนะครับ นะครับ มันดูดน้ำเข้าถังเลยนะครับ <coughs> ทีนี้เราจะปรากฏปัดหมาดดูนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ ต้องแม่เหล็กวางก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีสองขั้นตอน นะครับ เห็นไหมครับ อาการเบื้องต้นเมื่อกี้มันเกิดมาจาก pressure วัดระดับน้ำเห็นไหมครับ pressure วัดระดับน้ำตัวนี้ <coughs> น่าจะเป็นขี้เกลือมากกว่านะครับ สัญญาณไม่ผ่าน pressure เลยวัดค่าไม่ได้ มันก็เลยร้องนิ่งน้องนิ่งน้อง แต่ถ้าเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เขาก็จะบอกจอที่แสดงผลว่า ขึ้น PE นั่นแหละครับ <coughs> แต่มันร้อง <coughs> ทีนี้ถ้าอาการร้องมันจะร้องเหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้าเอาตัวนี้ออกมันก็จะร้อง เห็นไหมครับ ที่มันร้องอีกอาการหนึ่งคือมันมาจากแม่เหล็กตัวนี้หายไปแล้วนะครับ เห็นไม่มีแม่เหล็กแล้วนะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นอาการ2อย่างเนี่ยครับ ผมเคยลงคลิปไปตอนนั้นครั้งหนึ่งนะครับ แต่มีพี่น้องถามมาว่า <coughs> มันเป็นมาจากตัวไหนนะครับสำหรับเครื่องซักผ้า LG รุ่นประเภทนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าแม่เหล็กตัวนี้หายนะครับ แม่เหล็กตัวนี้หาย ถ้าเรามีแม่เหล็กลำโพง แม่เหล็กอะไรก็ได้มาเอาแปะตรงนี้นะครับ ถ้ามันทำงานได้ ก็แสดงว่าเป็นที่แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กหาย หรือเราจะไปต่อรีสวิตช์มันตรงอย่างที่ผมเคยทำก็ได้นะครับ อันนี้พี่น้องถามเข้ามาผมก็เลย <coughs> มาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยครับ <coughs> ขอย้ำอีกทีนะครับ สำหรับอาการแบบนี้สำหรับเครื่องซักผ้า LG แบบนี้นะครับ ถ้าทำงานไม่ได้แต่เริ่มแรก มาจาก pressure วัดระดับน้ำ <coughs> เบื้องต้นที่เราจะต้องไปเช็ค 1 ไปเช็คสายไฟขาด 2 เช็คเสียบสกปรกนะครับ3 pressure มันเสียหรือเปล่านะครับ <coughs> อาการเริ่มแรกที่ไม่ทำงานมาจากตัวนี้ตัวเดียว อีกอาการหนึ่งต่อมา ถ้าเครื่องประมวลผลเสร็จปุ๊บมันปล่อยน้ำเข้าถัง น้ำเข้าเต็มถังได้ขนาดพอดี มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ประมาณสัก <coughs> สองสามรอบ มันก็ร้องติ๊ดต๊อดติ๊ดต๊อดมาจากแม่เหล็กหายนะครับ หรือว่ารีสวิตช์ของมันตรงหน้านี้นะครับ ไม่ดีนะครับสำหรับเครื่องซักผ้า LG รุ่นเก่าๆนี่นะครับ มันไม่มีจอแสดงผลนะครับ ว่าจะขึ้น PE หรือว่า DE แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่มาหน่อย ถ้าไอ้ตัวนี้เสียมันจะขึ้น PE นะครับ <coughs> ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่ทำงาน <coughs> เซ็นเซอร์ฝาตัวนี้ครับแม่เหล็กมันหลุดหาย แม่เหล็กมันหลุดหายหรือว่าเนี่ยครับ <coughs> แม่เหล็กมันหลุดหายหรือว่า <coughs> รีสวิตช์ด้านในเนี่ยครับมันติดขัด มันไม่ดีนะครับ แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้ หรือว่า <coughs> แม่เหล็กตัวนี้มันไม่หาย แต่มันอ่อนค่า แรงมันไม่มีแรงดึงดูด แล้วก็หาแม่เหล็ก <coughs> ลำโพงพวกนี้ครับ มาแตะดูนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าสรุปแล้วอาการขึ้นร้องแบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าเริ่มแรกมาจาก pressure วัดระดับน้ำ <coughs> แต่ถ้าอาการอีกอาการหนึ่งมันร้องเหมือนกัน น้ำเข้าถังได้ตามปกติ มันหมุนได้สองสามรอบปุ๊บ มันก็ล็อก มันก็ร้องนิ่งน้องนิ่งน้อง แสดงว่ามาจากตัวนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เท่านั้นเองครับสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ ปกติผมเคยได้ลงคลิปไปอีกครั้ง ไปตอนนั้นครั้งหนึ่งนะครับ เลยมาลงใหม่นะครับ เพราะว่ามีพี่น้องถามเข้ามาหลายท่านนะครับ <coughs> เอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ